ตัวนี้เป็นที่สองร้อยเดิมๆนะครับ คาบูเลื่อย ห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับ ตัวนี้ นี้จะประหยัดน้ำมันมากเลยนะครับตัวนี้ ประหยัดจริงๆ เดิมๆนะครับเนี่ย ตัวนี้ใบสิบหกนิ้วนะครับ ใบใหญ่นะครับ สิบหกนิ้ว อ่ะโอเค <laughs>